มามาเลเซียบ่อยมาก ไม่ได้มาเที่ยวนะ มาเรียนค่ะ
กินเลย
อืม อุ้ยโรงแรมเราดีนะ มีเซเว่นด้วยอ่ะ ช้อปปิ้งชาบูกันนะคะ พี่ที่มาด้วยเอาหม้อมาค่ะ หม้อหุงข้าวที่เพิ่งถอยใหม่เพื่อการนี้ ผู้ประสบภัยหนึ่ง
เธออาหารมาเลไม่ได้แย่นะ
เทสที่สร้างกับภาพที่เป็น คือฝนตก และตอนนี้เราก็อยู่ที่มาเลเซียอีกแล้วนะคะ นิวมากัวลาลัมเปอร์นะคะ ซึ่งปีที่แล้วอ่ะ มามาเลเซียบ่อยมาก ไม่ได้มาเที่ยวนะ มาเรียนค่ะ ก็คอร์สนี้นะคะที่มาเรียนกันก็คือชื่อว่า Never Work Again ค่ะ ก็ มาดูกันว่า หกเจ็ด วันเราจะได้ vlog อะไรบ้างนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาแล้วก็แบบ vlog ไปด้วยเลย ตอนนี้นะคะ เราเพิ่งลงเครื่องมาหิวมาก เราก็เลยมาที่ food center ของสนามบินนั่นเอง คือร้านเยอะอลังการมากเลยอะคือร้านเยอะมากมากกว่า สิบ รายการ ก็เดี๋ยวไปกินข้าวกันค่ะ นี่เลยนะคะพี่สาวอีกคนนึงซื้อ สิบแปด ส่วนเรา สามสิบแปด กันไปเลย สามสิบแปด ริงกิตประมาณเกือบ สามร้อย บาท งงมากหิวมาจากไหน ตักเอาตักเอาอ่ะแม่ เหมือนที่เราไปกินในห้างวันนั้นเลย
อืม
คล้ายๆข้าวซอยอยู่นะ
อืม
อร่อยอร่อยพี่ลองชิม
มันเผ็ดตอนนี้ไม่ได้แสบท้องกินเลย
อืม เยี่ยมค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็ขึ้นแท็กซี่กันแล้วค่ะ
เขามีอโรมาในรถด้วยนะไม่ธรรมดา
ไป
ว้าว
Chorus Hotel โรงแรมของเรานะคะ ซึ่ง หนึ่ง ชั่วโมงห่างจากนี้ หนึ่งร้อยสามสิบ เอ่อ หนึ่งร้อยสามสิบหก หรือ หนึ่งร้อยสามสิบสี่ ไม่รู้ ริงกิตนะคะ เรามาที่ Chorus Hotel ค่ะ อันนี้ทำคอนเทนต์กันอยู่ และตอนนี้นะคะเราก็พักผ่อนที่โรงแรมประมาณนึงแล้ว เรากำลังจะไป shopping mall ก็จะเป็นซูเปอร์มาร์เก็ต Avenue K Shopping Mall ค่ะทุกคน เดินไปประมาณ สาม นาทีจากจากโรงแรม อุ้ยโรงแรมเราดีนะ มีเซเว่นด้วยอ่ะ เราจะมาช้อปปิ้งชาบูกันนะคะ จะไปซื้อผักหมูนู่นนั่นนี่ เพราะว่า พี่ที่มาด้วยเอาหม้อมาค่ะ และแล้วนี่คือสิ่งที่เอามาจากไทย และนี่คือสิ่งที่เราได้ช้อปปิ้งกันมา แก แกอย่าฟ้องโรงแรมนะ แก เออ เธอเห็นอะไรตรงนั้นไหม นั่นคือหม้อหุงข้าวนะ
แต่วันนี้มากินชาบู
หม้อหุงข้าวที่เพิ่งถอยใหม่เพื่อการนี้
ของเธอ
ผู้ประสบภัยหนึ่ง ขอตัวไปกินก่อนนะคะ
เปิด
ยัวยัวจ้า
ยั่วๆจ้า
วันแรกยังไม่จบ คือเดินมาข้างๆโรงแรมสองสามเก้าก็จะมาพบกับสตรีทฟู้ดน่ารักมาก ของให้กินเยอะแยะมากแต่ฉันอิ่มแล้วเธอเสียดายมากไว้วันหลังมาใหม่ เธอมันน่ากินมาก Good morning ค่ะทุกคนวันนี้ก็จะเป็นเช้าวันใหม่ที่เราจะต้องไปเรียนวันแรกนะคะ บรรยากาศงานก็จะเหมือนคล้ายๆคลิปที่ไปเรียนมาเลเซียก่อนๆหน้านี้เลยนะคะ ก็ถ่ายก่อนเข้างาน เจอกันอีกทีตอนเรียนเสร็จตอนกลางคืนเลย เพราะว่าเขาไม่ให้ถ่ายข้างในค่ะ เอาเป็นว่า vlog นี้นะคะ เป็นการติดตาม Newster มาเรียนที่มาเลเซียแล้วกันเนาะซึ่งจะบอกว่าเออนั่นแหละ vlog นี้จะได้ลงเมื่อไหร่ไม่แน่ใจว่าอาจจะเปลี่ยนชื่อแล้วทุกคน ถ้านิวเปลี่ยนชื่ออย่าลืมเรียกชื่อใหม่ด้วยนะคะ
สาว Varin HealJai
นี่เลย Never Work Again ฮัลโหลทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็เรียนเสร็จ day one แล้วนะคะ เรียนยาวขนาดไหนตั้งแต่แปดโมงครึ่งอ๋อแปดโมงลงทะเบียนเก้าโมงเรียน ตอนนี้หนึ่งทุ่มสี่สิบกว่าแล้วนะคะ
หลับตอนไหนเหรอ
เราจะมากินข้าวกันค่ะ แล้วก็แวะห้างเมื่อวานเหมือนเดิม นี่ครั้งที่แล้วนิวมาเคยกินอันนี้อร่อยมากคล้ายๆข้าวซอยทุกคนแต่ว่ามันก็จะเข้มข้นในแบบของมันเนาะอร่อยมากลองกินกันดูนะคะ
ชื่อที่แบบว่ามีประมาณประมาณว่ามีไก่นาสี
อันนี้คือนาสี อ่ะพี่ก้อยลองตักออกมา
อ่านี่จะเป็นไก่นะคะ แต่ความเด็ดมันก็คืออยู่ที่น้ำซอสของแต่ละร้านนะคะนี่ เป็นเนื้อไก่ค่ะทุกคน
รสชาติมันจะแนวแนวเคอรี่หน่อยปะ
อ่า เคอรี่ไหมเหรอ
อ่ะพี่ก้อยชิม
มันจะเผ็ดเผ็ดพริกแกงเออพริกแกงมากกว่า
อ๋อพริกเผ็ดพริกแกงแซ่บอยู่
คนคนกินใส่กล้อง
อืม
เหมือนผัดพริกแกงอร่อยใช่อร่อยเธออาหารมาเลไม่ได้แย่นะ
อืม เออ เออ มันจะมีความพริกแกง มันจะมีความแบบเคอรี่แบบอะไรอย่างนั้น
ใช่ค่ะ
นี่ก็มากินถ้วยจิ๋วของเรา เหมือนครั้งที่แล้วหนูก็กินอันเนี้ยคล้ายๆข้าวซอย
อืม
หนูกินคล้ายๆข้าวซอยมาหลายมื้อแล้ว คือแบบชอบอ่ะ
อืม
อืม ได้ ฮัลโหลโกเกะถึงเวลากินข้าวแล้วค่ะทุกคนตอนนี้ก็พักเที่ยงนะคะ เราก็มาที่ food center ของตึกทำงานอะไรสักอย่างใกล้ๆตรงนี้แล้วเขาก็ต้องให้แลกบัตร แลกบัตรเสร็จก็ขึ้นมา แล้วก็มี food center อาหารแบบเพียบเลยค่ะทุกคน ซึ่งวันนี้เรากินแทนแทนแทนนี่มาเลเซียโดยแท้ มันก็จะเป็นไก่ย่างกับอะไรอะเออข้าวหมูแดงอะไรสักอย่างนี่เลย ไป อุ๊ย เอาน้ำพริกมาด้วย ใดๆ เออ นี่เลยทุกคนไป ตำ โกปีกาแฟมาเลมาค่ะ และ reaction ที่จะกินครั้งแรกเป็นยังไงคะ ตื่นค่ะ
ตื่นเถิดชาวไทยอย่ามัวหลับไหลลุ่มหลง
เชิญหน่อย คือมันอืม แต่ของหนูก็อร่อยดีนะ พี่ลองชิม มันมันเข้มแต่มันก็นิวกิน salted cream ค่ะทุกคน อย่าลืมไปลองกาแฟมาเลยนะคะ ฮัลโหลทุกคนวันนี้ไม่ได้มา say hello เลย วันนี้เรากำลังจะมากินข้าวกลางวันค่ะข้าวเที่ยง ซึ่งเมื่อกี้เรียนอสังหามา คือไฟลุกมาก รู้สึกกำลังมึนๆเบลอๆอะไรสักอย่าง แต่ว่าสั่งอาหารก่อนแล้วกันนะ หรือว่าหิว เทสที่สร้างกับภาพที่เป็น คือฝนตก <laughs> คือฝนตกค่ะ ต้องรายงานด้วยว่าตอนนี้นะคะ เรามีร่มฉุกเฉินของเรา พี่ๆก็เดินมาอย่างสวยๆ เพิ่งเรียนเสร็จค่ะทุกคน วันพรุ่งนี้ก็จะเป็นวันเรียนวันสุดท้ายแล้ว โอเค โอเค ฝนตกเราต้องไปก่อนแล้ว เดี๋ยวไปกินข้าวกันค่ะ เดี๋ยวจะลองมากินเต้าหู้นะคะ อันเนี้ยมันเป็นเมนูภาษาจีนที่ชื่อว่า หมาผอต้อฝูหรือเปล่าไม่รู้อุ้ย
กินหมา
จำไม่ได้ ไม่ได้กินหมา เป็นแบบ อืมอร่อยมาก
ฉันไม่รู้ว่าฉันจะไหวกับอันนี้หรือเปล่านะ
รส ฮัลโหลทุกคน วันนี้นะคะ เป็นวันเรียนวันสุดท้ายแล้ว ไม่ได้มา say hi เลยเพราะเรียนทั้งวันเลยตอนนี้เป็นตอนพักเที่ยงนะคะ คอร์สนี้ที่นิวมาเรียนเนี่ย เรียกว่า Never Work Again นะคะ ซึ่งเป็นการเรียนเพื่อที่จะ วางแผนธุรกิจ วางแผนชีวิต เพื่อที่เราจะได้มี passive income เข้ามาไม่ต้องทำงานตลอดชีวิตอะไรอย่างเงี้ย ซึ่งแบบเปิดโลกมากสนุกมาก ก็เอ้ยจริงๆ ใครอยากเรียนอ่ะ สามารถแบบหลังไมค์มาหานิวได้นะ เพราะว่านิวมาเรียนที่คอร์สมาเลเซียหลายคลิปหลาย vlog แล้วเนาะอะไรเงี้ยใครอยากแบบเรียนพวกพัฒนาตัวเองมันจะมีหลายคอร์สมากๆเลยค่ะ ก็สามารถหลังไมค์มาได้นะคะ เดี๋ยวนิวไป เพิ่งกินข้าวเสร็จค่ะตอนนี้ไปซื้อกาแฟก่อน กาแฟโกปีรอบสองอร่อยมากทุกคน สวัสดีค่ะคนสวย เทสที่สร้างกับภาพที่เป็น <laughs> ใหญ่มากมะพร้าวใหญ่มาก อันนี้มันคือ coconut
Coconut ค่ะ แต่ว่าแบบประเทศไทยเนอะเขาก็จะแบบว่าหั่นให้มันสวยงาม
<laughs> อันนี้เท่าไหร่คะ
six ริงกิตค่ะ
six ringgit นะคะ มาซื้อมะพร้าวที่มาเลเซียได้ใหญ่มาก
ได้ใหญ่มากค่ะ แต่ก็ไม่มีมะพร้าวไหนสู้เมืองไทยได้ เพราะว่าหวานไม่เท่า
โอ้ เมืองไทยเลิศ โอเคค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็มาที่ย่านอลอ อะไรวะอลอจรันอลอจรันอลออ่ะขึ้นตระดึงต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 ึง คือมันแบบเป็นย่านที่แบบอุดมสมบูรณ์มากเธอคือเลิศอลังการแบบตื่นตาตื่นใจมาหาข้าวกินแล้วคิดว่า แบบน้ำลายไหลตลอดทาง ดูปลาหมึกเธอมันอลังการมาก
กินร้านนี้เหรอพาฟิล์มมากิน
โอ้
มีปลา มีกุ้งหอยปูปลามีหมด
ปังมากส้มตำ อาหารมาแล้วลืมถ่ายทุกอย่างกินเกือบอิ่มแล้ว อร่อย หิว ปัง เป็นอาหารไทยในมาเลเซียที่อร่อยมาก ทุกคนแนะนำ